ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนเวลากลับไป เมื่อสมัย สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของประเทศกัมพูชาเองนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยมีสงครามเกิดขึ้นนะคะ มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆนะคะ ในสมัยเด็กๆเนี่ยก็เคยเรียนเหมือนกันในหนังสือนะคะ สี่ปีนรกในเขมรเรื่องราวต่างๆเนี่ยโหดร้ายมากนะคะ แต่ด้วยการที่ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ก็ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ จากสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงไปดูแลด้วย วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวนี้กันนะคะ โดยตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กค่ะ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพิริยาครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเปิดหัวมาด้วยเรื่องราวเนี่ยเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็มีการเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายเนี่ยนะคะ แล้วก็ในขณะนั้นเองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพระเมตตานะคะที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเองนะคะรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันในถึงเรื่องราวนี้ค่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์คะในประเทศเพื่อนบ้านของเราอะค่ะ
ดีครับที่ชวนคุยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
สี่สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วยังทรงคุณค่าอยู่สำหรับคนไทย
อืม ค่ะ
ที่จะได้รับทราบเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งผมก็ดีใจนะครับที่ส่วนหนึ่งเคยรับราชการอยู่ในพื้นที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
แล้วเมื่อ เหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายลงไปแล้วก็เมื่อรับราชการในระดับสูงขึ้นมาต่างๆจึงได้มีโอกาสไปทบทวน ว่าไอ้ภาพเล็กๆที่เราเห็นตอนเป็นผู้หมวดผู้กองที่อยู่ชายแดนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพใหญ่มันคืออะไร
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมขอไปเริ่มต้นนู่นเลยนะครับเอาเป็นว่าสงครามในเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามคนไทยเราคุ้นเคยกันดีสำหรับคำนี้
ค่ะ
ไม่ได้รบกันเฉพาะในเวียดนามอย่างเดียว
อืม
ก็ยังมีแพร่กระจายเข้าไปในลาวนะครับ แล้วก็ ในกัมพูชาด้วย
ค่ะ
สงครามเวียดนามเนี่ยได้เริ่มต้นกันมานะครับแล้วก็มาเอาเป็นว่าตัดตอนเพื่อให้กระชับขึ้นนะครับ
ค่ะ
เวียดนามเหนือมีชัยต่อเวียดนามใต้
อืม
ตอนนั้นแบ่งกันนะครับแบ่งเป็นเวียดนามเหนือซึ่งมีอุดมการณ์เป็นคอมมิวนิสต์ส่วนเวียดนามใต้ก็มีอุดมการณ์ว่าเป็นประชาธิปไตย โดยสหรัฐสนับสนุนอยู่ วันเวลาผ่านไปรบกันคร่าวๆตัวเลขก็ประมาณเกือบสิบปี
ค่ะ
เวียดนามเหนือมีชัยชนะ แล้วก็วันที่ ถือว่าเป็นวันสำคัญก็คือวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหก
อืม
นะครับย้ำว่าโน่นนะครับสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ
กรุงไซ่ง่อนซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้แต่
อืม
เอาเป็นว่าเวียดนามก็รวมเป็นประเทศเดียว ครับเดิมแบ่งเป็นเหนือกับใต้ก็เป็นประเทศเดียวนั่นแหละครับ
ค่ะ
คือจุดเริ่มต้น หรือว่าเป็นสารตั้งต้นของระบบคอมมิวนิสต์ในเวียดนาม
อืม
เวียดนามก็มีพรมแดนติดกับกัมพูชาลองนึกภาพแผนที่ดูนะครับ
ค่ะ
เรื่องของสงครามเรื่องของอุดมการณ์ต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้หยุดลงแค่เส้นเขตแดน
ค่ะ
มีอุดมการณ์มีความคิดทั้งหลายนะครับรวมทั้งเวียดนามวันนั้นมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งมากในเอเชียเนี่ยถือว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวนะครับสงครามในเวียดนามเวียดนามก็ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์มาถึงในกัมพูชา
อืม ค่ะ
วันนั้นนะครับคือวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับสองปีหลังจากที่ไส้งอนแตกเนี่ยพอล พตซึ่งก็เป็นใช้คำว่าคอมมิวนิสต์ตัวพ่อนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของอุดมการณ์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้ที่จัดตั้งกำลังเขมรแดงขึ้นมาก็ยึดอำนาจในกรุงพนมเปญได้สำเร็จ
ค่ะ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นโดมิโนนะครับระหว่างในเวียดนามแล้วก็เข้าไปถึงกัมพูชาแล้ว
ค่ะ
ไทยเองซึ่งอยู่ในเวลานั้นนะครับผมเป็นนักเรียนนายร้อยอยู่ ก็ติดตามข่าวตลอดรู้แล้วว่าไอ้คำว่าศึกเหนือเสือใต้มันคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่พอล พตเนี่ยใช้หรือว่ามีอุดมการณ์ในการปกครองดินแดนกัมพูชาในเวลานั้นก็คือ เรียกว่ามีความคิดเรื่องการจัดระเบียบสังคมใหม่เรื่องที่ถือว่าโลกจดจำ
อืม
แล้วก็ถูกไปสร้างเป็นภาพยนตร์ก็คือเรื่อง Killing Field เคยดูไหมครับ
ค่ะยังไม่เคยดูค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยอ่านหนังสือเป็นหนังสือนอกเวลาเรียนอะนะคะสี่ปีนรกในเขมรนะคะอาจารย์คะ
ครับเอาเป็นว่าหนังเรื่อง Killing Field นะครับน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกสร้างขึ้นมาเอาละครับกลับมาที่เรื่องจริง
อืม
การปกครองของพอล พตเนี่ยทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
คือแกมีความคิดนะครับว่าไม่มีชนชั้นนั่นหมายความว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรต่างๆทำงานธนาคารครู
อืม
อาจารย์ต่างๆนะครับนักธุรกิจต่างๆจะต้องออกไปจับจอบจับเสียมทำเกษตรกรรม
ค่ะ อืม
นี่เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องถูกผลักออกจากสังคมเมืองมาสู่ชนบทเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดการบาดเจ็บล้มตาย
ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มหนีเข้ามาในไทยแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับเรามาตั้งต้นกันตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ราษฎรเขมรเนี่ยครับก็เริ่มทยอยเข้ามา ตามชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตร
ค่ะ อืม
ยาวเป็นแนวนะครับบางช่วงก็เป็นช่องเขาบางช่วงก็เป็นพื้นราบ
ค่ะ
บางช่วงก็เป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเขาเดินเข้ามากันได้สบายๆยาวตั้งแต่โน่นนะครับสุรินทร์ลงไปถึงจังหวัดตราด
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือชายแดนนะครับ
โอ้ ยาวมากค่ะ
ราษฎรของเขมรที่หนีตายเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
คือเขาก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วจากการที่ถูกผลักออกจากเมือง
อืม ค่ะ
มาสู่ชนบทซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทยอยหรือว่าเป็นข่าวในประเทศไทยซึ่งเราก็ตั้งหลักได้พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่เรียกว่าสงครามมันมีแต่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่เคยเผชิญกับเรื่องของผู้อพยพหนีไปเข้ามาหลายแสนคน
อืม โอ้โฮ ค่ะ
ตลอดแนวชายแดน
ค่ะ
ครับแล้วก็พื้นที่ที่ถือว่าเข้ามาสะดวกที่สุดเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นราบแล้วเดินเข้ามาเลยแล้วก็มีจำนวนราษฎรเขมรเข้ามามากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ที่เขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเรามาตั้งหลักคุยกันตรงนี้นะครับว่าการอพยพทยอยเข้ามาตลอดแนวชายแดนเนี่ยเป็นแสนแสนคนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ที่อำเภอวัฒนานครนะครับ
อืม
ตอนนั้นยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรีอยู่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นจังหวัดสระแก้วไปแล้ว
อืม
ตลอดแนวชายแดนเนี่ยครับที่หน่วยทหารประจำอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องเผชิญกับคลื่นมนุษย์
อืม
ที่อยู่ในสภาพที่น่าอนาถมากนะครับ
ค่ะยังไงคะ
เขมรแดงเนี่ยจะบังคับให้ราษฎรใส่เสื้อผ้าสีดำหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาพที่ผมจำไม่ลืมเลยก็คือแม่นะครับที่อุ้มลูกลักษณะเกือบจะเป็นทารกเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็จะป่วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะท้องเสียเพราะว่าเก็บพืชอะไรต่างๆเหล่านี้ระหว่างทางก็กินมาเรื่อยนะครับดื่มน้ำไม่สะอาดคืออยู่ในสภาพหนีตาย
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นป่วยนะครับเป็นมาลาเรียแล้วก็ส่วนสภาพขาดอาหารแล้วก็มีลูกกระเตงมาแล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอยู่ในถุงห่อมาหน่อยนึง
อืม ค่ะ
นี่คือภาพที่น่าอนาถที่สุด
อืม
แล้วจุดที่ผมชวนคุยกันวันนี้นะครับเพื่อให้เห็นพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย
ค่ะๆ ค่ะ
คือที่เขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดวันนั้น
ค่ะ
มีการรวบรวมนะครับแล้วก็รายงานเข้ามาที่ทางสภากาชาดไทย
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีการตรวจสอบแล้วว่ามีราษฎรเขมรเข้ามานอนเกลื่อนกลาดกันเลยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสน คน
โอ้โฮ ที่ตราดเนี่ยนะคะ
ครับ
โอ้ค่ะ
เผอิญตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีช่องทางผ่านเข้ามาจากเขมรเนี่ยเข้ามาสู่ดินแดนไทยเนี่ยครับก็เลยเป็นพื้นที่ที่
อืม
ถือว่าใหญ่โตมากแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่น่าตกใจ
ค่ะ แล้วตอนนั้นทางประเทศไทยเองเนี่ยมีการรับมืออะไรยังไงอะคะอาจารย์
เนี่ยครับคือประเด็นที่ผมอยากจะขอถ่ายทอดฟังนะครับว่าเรื่องของการรับมือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับว่าต้องหาเจ้าภาพก่อน
อ๋อค่ะ
อย่าลืมว่าหน่วยงานหลักเนี่ยนะครับมีครับโอเคทหารที่เฝ้าอยู่เขาก็เป็นทหารนะครับ
ค่ะ
เขาก็ดูแลเรื่องของอาณาเขตเขตแดนแต่คนที่มานอนเกลื่อนกันอยู่เนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ยป่วย
อืม
นะครับถ่าย
นั่นน่ะสิคะเป็นแสนๆคน
ครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ทหารก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยก็มีบทบาทของเขาอยู่จำนวนหนึ่ง
อืม
ทำไปทำมาทั้งหมดเนี่ยครับเรื่องนี้ได้ขึ้นไปถึงที่สภากาชาดไทย
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นนะครับขออนุญาตว่าย้อนเวลาไปตรงนั้นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในเวลานั้น
ค่ะ
ซึ่งท่านทรงประทับอยู่ที่หัวหินทรงประทับแล้วก็ทรงรับทราบข้อมูลสถานการณ์เหล่านี้
อืม
ท่านตัดสินพระทัยที่นำคณะเดินทางไปที่เขาล้านนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ที่เขมรนอนกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นแสนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่น่าจดจำมากนะครับยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ เพียงแค่หกวันเท่านั้นเองนะคะอืม
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทรงทราบตรงนี้ท่านก็เสด็จนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
ลงไปในพื้นที่
อืม
ซึ่งตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของความช่วยเหลือที่ระดมกันเข้ามา
อืม
เมื่อท่านทรงมีพระเมตตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กรอบการทำงานของสภากาชาดไทย
ค่ะ
เอาละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดการบูรณาการกันขึ้น
อืมค่ะ
ตรงนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
ว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยหรือว่าเอกชนอะไรต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยต้องมีระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชภารกิจที่ท่านทรงริเริ่มและทรงมีพระเมตตาตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
คือการประสานงานการบูรณาการของส่วนต่างๆเกิดจากระบบขึ้น
ค่ะ อืม
ว่าโอเคหมอมาจากไหนพยาบาลมาจากไหนยูกยามาจากไหนทหารทำอะไร
ค่ะ
ใครจะเป็นคนเรียกว่าวางผังสำหรับคนแสนคน
ค่ะ เยอะมาก
น้ำดื่มจะอยู่ตรงไหนโรงอาหารตรงไหนคนแสนคนจะทำยังไงคนป่วยทำยังไง
อืม
เด็กเล็กทำยังไง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นนะวันนั้นที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปถึงครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังครับ
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่พระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความสะดวกสบายแต่อย่างไรเลยนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่ น่าสงสารซะด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับเรื่องนี้ผมเคยมาเรียบเรียงนะครับแล้วก็มาค้นคว้าเพิ่มเติมเพราะว่าฟังเขาเล่ามาบ้างอะไรมาบ้างก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ผมได้เขียนลงในมติชนเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โน่นนะครับ
ค่ะ
เขียนลงในมติชนเกี่ยวกับบทความที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ต้องรวบรวมเอาไว้แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชนรุ่นหลังจะได้รู้ว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมือง
ค่ะ
ของเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ยได้มีน้ำใจอย่างไรโดยเฉพาะน้ำพระราชหฤทัย
ค่ะ
ที่ทรงได้วางสิ่งต่างๆรากฐานเหล่านี้ไว้ให้เพราะฉะนั้นระบบก็เริ่มทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีข้าราชบริพารที่เข้าไปทำงานอยู่ในศูนย์
ค่ะ
แห่งนี้ ทหารนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆจากต่างประเทศ ก็เริ่มเข้าไป
อืม
ทั้งหมดเนี่ยตัวแม่งานตัวคนที่คุมข่ายงานทั้งหมดก็คือสภากาชาดไทย
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นระบบขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะว่าสภากาชาดไทยนะครับตั้งแต่ในอดีตอะไรมาต่างๆก็เป็นงานที่เป็นภารกิจที่ทำมาตลอดมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสับสนอลหม่าน
ค่ะ
เรียนให้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะที่เขาล้านนะครับ
ค่ะ
ตลอดแนวชายแดนเนี่ยอยากให้พี่น้องหรือว่าท่านผู้ฟังได้รับทราบไว้มีประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบจุด
โอ้โฮที่ที่มีคนมารวมตัวกันอย่างเงี้ยนะคะ
ตลอดแนวชายแดน ครับที่ลักษณะหนีตายข้ามพรมแดนมาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็โน่นไล่ตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์
อืม
อะไรเนี่ยนะครับไล่ลงมาแล้วก็ใต้สุดก็คือที่ทางตราดนี่
มาจนถึง อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ตรงนี้ควรได้รับการบันทึกเอาไว้เรา คนไทยเนี่ยครับ
อืม
โดยพระมหากรุณาธิคุณและก็กลายเป็นลักษณะของโครงข่ายงาน
ค่ะ
ที่ทำให้ศูนย์อื่นๆนะครับก็ทำงานในลักษณะนี้ด้วย
ค่ะ
เราเซฟหรือว่าเราช่วยดูแลคนเหล่านี้ว่าตัวเลขไม่ต่ำกว่าประมาณ หกแสน คน
โอ้นี่คือมีการจัดตั้งเป็นศูนย์ผู้อพยพหรือว่าผู้ลี้ภัยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกระจายกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วตัวเลขเนี่ยประมาณ หกแสน กว่าคน
ค่ะ
ซึ่งในข้อมูลของต่างประเทศเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยของเราเนี่ยไม่ค่อยมีเลย
ใช่ค่ะ
ครับเสียดาย
อืม
ขณะนี้นะครับผมเชื่อว่า หลักฐานต่างๆรูปภาพต่างๆบางคนเนี่ยอาจจะครอบครองมีอยู่อะไรเนี่ยผมยังอยากให้เกิดการนำมาสังคายนานำมารวบรวมกันเอาไว้เพราะว่ามันก็จะ
อืม
หายไปตามกาลเวลาเสียดายครับ
อืม
เป็นอดีตที่ขมขื่น
ค่ะ
แต่ก็น่าจดจำ
ค่ะ เพราะว่าในวันนั้นนะคะ อาจารย์คะ ยี่สิบหก พฤษภาคมเนี่ย ถ้าไม่ได้รับพระเมตตานะคะ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในขณะนั้นที่เสด็จด้วยพระองค์เองเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย เริ่มที่จะเข้ามาแล้วก็ตื่นตัว แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ครับ ภาพที่มีนอนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด คนป่วยคนอะไร ได้มีการจัดสรรระบบต่างๆเนี่ย ความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตของผู้ลี้ภัยเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาได้มีการจัดสรรเป็นยังไงกันบ้างอะคะอาจารย์คะ
ตรงนี้ดีครับ
ค่ะ
คือการขับเคลื่อน
อืม
ตัวศูนย์ตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมเองก็ได้รับทราบแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็คือการนำเด็กออกมา
ค่ะ
เด็กเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับ ก็จะมีศูนย์ดูแลเด็กเล็ก เด็กได้ทานนม
อืม
นะครับได้ทานอาหาร
อ๋อค่ะ
โอ้ยเด็กที่ผอมเหลือแต่กระดูกนะครับ ภาพที่ไม่น่าดูเลยต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มีเยอะแยะนะครับ ก็ฟื้นมีชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนเด็กที่อยู่ในเกณฑ์เรียนหนังสือ ก็มีห้องเรียนในศูนย์เนี่ยครับที่จัดตั้งขึ้น
อ๋อ อ๋อ มีการจัดตั้ง ค่ะ
ครับ ในประเทศไทยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในเวลานั้นก็เป็นเต็นท์นะครับ บางส่วนก็เป็นไม้ไผ่
อืม อืม
ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะครับ ระบบทางด้านเรียกว่าสุขศาสตร์
อืม ค่ะ
นะครับ ระบายน้ำส้วม น้ำประปา น้ำดื่ม
อืม
โรงอาหาร ก็
อืม
มีชีวิตกลับคืนขึ้นมา
ค่ะ
จากที่ผมใช้คำว่ากึ่งเป็นกึ่งตายเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาสุขสมบูรณ์ศูนย์เนี่ยขับเคลื่อนไปได้ประมาณเจ็ดปี
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อสงครามคลี่คลายนะครับ ในกัมพูชาในเขมรเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการประสานงานว่าขอให้คนเหล่านี้นะครับ ที่รอดชีวิต
ค่ะ
ผลทวนสมบูรณ์แข็งแรงดีเรียนหนังสืออ่านออกภาษาไทยด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
กลับไปทั้งหมดเนี่ยปิดตัวลงเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
และหลังจากนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบไว้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่านะครับ ทางจิตใจ
ค่ะ
รวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ถ้ามองให้เรียกว่าอย่างมีคุณค่าเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าจริงๆ
ค่ะ
ก็มีการจัดสร้างลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ศาลาหรือว่าอาคารหนึ่งเนี่ยนะครับ ชื่อว่าศาลาราชการุณ
อืม ค่ะ
ศาลาราชการุณในพื้นที่ตรงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านเสด็จไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อไปเปิดศาลาอันนี้
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยครับยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเรียนนักศึกษาต่างๆได้เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ไปซึมซับ
อืม ค่ะ
กับเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับนี่ที่จังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะที่อาจารย์เล่ามาให้ฟังเนี่ย พระมหากรุณาธิคุณในส่วนของพระเมตตาทำค้ำจุนชีวิตเนี่ยนะคะ ไม่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ จะเสด็จไปณที่ใดในพื้นที่แห้งแล้ง พื้นที่นั้นก็กลับเขียวชอุ่มชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ พื้นที่ใดที่กำลังเกิดความร้อนรนต่างๆเนี่ย ก็จะดับร้อนกลายเป็นความเย็นไปนะคะ นี่ก็คือพระเมตตานะคะของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะอาจารย์คะ
ครับก็เป็นเรื่องที่เราควรรับทราบแล้วก็ควรภาคภูมิใจนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ค่ะ
ท่านได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนี่เป็นแค่หนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ
ที่นำมาพูดคุยกัน
อืม
ซึ่งก็มีอีกหลายๆเรื่องหลายมิตินะครับที่ทำให้เรียกว่าอยากจะบอกว่าเราเองมีเมตตาธรรมแล้วก็มีความเป็นเพื่อนนะครับต่อเพื่อนบ้านของเราที่อยู่รอบๆประเทศเนี่ยครับมีเรื่องเล่าเยอะนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งขอบคุณที่มาชวนคุยในเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันหายไปแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับเรื่องแบบนี้ครับ
อืม เอาจริงๆนี่ก็คือเกือบจะลืมเลือนไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่ทันในส่วนของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่ได้นำกลับมาเน้นย้ำนะคะ หรือว่ามาบอกเล่าให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวเหล่านี้ก็จะสูญหายเลือนไปตามกาลเวลานะคะอาจารย์
ครับถ้าทางกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะไปอยู่ที่ไหนตามส่วนตัวอะไรต่างๆแล้วแต่ถ้ามีการรวบรวมอะไรกันมาได้โอ้โหจะเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับ
อืม ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยอาจารย์จะได้นำเรื่องราวความสำคัญของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันอีกนะคะ
ด้วยความยินดีครับคุณพิรยาและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะคะ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ได้มาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ทางอาจารย์เองก็มีในส่วนของ YouTube Channel นะคะ ปูแปะ Podcast ค่ะ ก็สามารถไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณคุณพิริยาครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิ่งเพื่อผู้เสียสละ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งได้บุญ Run for Hero องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อนำรายได้ไปสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนหลวงรเก้า กรุงเทพมหานคร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ รวมพลังวิ่งเพื่อผู้เสียสละ Run for Hero
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน